สวัสดีค่ะ เช้าวันศุกร์ บรรยากาศตอนเช้า ฝนตกเมื่อคืนจ้ะ เช้านี้ก็เลยเป็นครึมๆ <laughs> ย่างเดิน จ้ะ ฝนตกเมื่อคืน <coughs> หญ้าดอกหญ้าธรรมชาติ สวย เสาขาวๆเขาล้อมให้ม้า ม้ากินหญ้า ถ่ายบรรยากาศ เช้าเช้า วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เรียนอยู่ที่บ้านเรียนออนไลน์ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเทอม แล้วก็ปิดเทอม ปิดเทอมคือเด็กน้อยเลยจ้ะ เพราะว่าครูสอนเพิ่นก็อัน ได้ อ่า เขาเอิ้นหยังก็ สอนโรงเรียนคือสอน เอ่อ เด็กน้อยนะจ๊ะ ปิดเทอมตามเด็กปิด สอบก็สอบตามเด็ก หมอก หมอกบนเขา <coughs> เนี่ยรถไฟใต้ดิน ไปขึ้นรถไฟอยู่นี่เสมอไปโรงเรียน ตอนมือไปโรงเรียน หรือว่าเข้าในเมืองออสโลก็จะไปนั่งรถไฟใต้ดิน มันสะดวก หญ้า เขียว โอเค เดินลูก เย็นชุ่มฉ่ำ บรรยากาศหลังฝนตก นี่จะรอบหมู่บ้าน โอ้ยกาฝากเต็มต้นนี้เลย ต้นกาฝาก บรรยากาศเขียว ลมเย็น ครึ้มครึ้ม อุ้ย เป็นไรอะลูก อะไรกัดขา หึ เห็นสะบัดขามดบ่ พาลูกเดินตอนเช้าๆทุกวัน พาลูกเดินเสร็จเอาอาหารให้กินแล้วเราก็ไปออกกำลังกาย แล้วก็ไปโรงเรียนตามปกติ กิจวัตรประจำวัน เก้าโมงแดดเริ่มออกแล้ว หมอกอยู่บนภูเขา แสงเริ่มมา แต่ว่ามันครึ้ม